หลังจากที่ลองผิดลองถูกมา 3 ครั้ง วันนี้มาแจกสูตรขนมเปี๊ยะเผือกไข่เค็มแบบง่ายๆ เราจะนำเผือกสุกมาบดให้ละเอียด นำไปตั้งไฟอ่อน ใส่กะทิ น้ำตาล แป้งมัน น้ำมันพืช เราจะกวนจนไม่ติดกระทะ จากนั้นพักไว้ให้เย็น นำเผือกมาห่อกับไข่แดงเค็มที่สุกแล้ว จากนั้นพักไว้ก่อน ต่อไปมาทำแป้งชั้นนอก นำแป้งสาลี น้ำตาลไอซิ่ง เกลือ น้ำมันพืช น้ำเปล่า คนจนไม่มีเม็ดแป้งถือว่าใช้ได้ ต่อไปมาทำแป้งชั้นใน นำแป้งสาลีและน้ำมันมาคนให้ทุกอย่างเข้ากัน อัตราส่วนการแบ่งแป้งและวิธีการห่อแป้งแบบละเอียดจะพิมพ์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ นำแป้งมาหุ้มกับไส้ที่ทำไว้แล้วนำไปเข้าหม้อทอด เท่านี้เราก็จะได้ขนมเปี๊ยะเผือกไข่เค็ม จากนั้นก็นำไปป้อนแฟนของคุณได้เลย รับรองอร่อยแน่นอน
ครับ
อร่อย หวานกำลังดี ทำขาย อร่อย